คาใจกันไปเลยหลังจากที่เมาส์กันมานานนะคะตกลงว่าซุกพิตรีซุกพริตตี้จริงหรือเปล่านะสำหรับตั้มสุธนหรือว่าตั้มเดอะสตาร์
เออ จริง อา
ล่าสุดเนี่ยเขาออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็เปิดปากครั้งนี้เป็นครั้งแรกไปฟังตั้มกันเลยค่ะ
ค่ะ เขาว่ายังไงคุณ
คุณคือมันเรื่องยาวมากนะนักร้องพ่อลูกสองนะอย่างตั้มสุธนชี้แจงปมปัญหาครอบครัวของตนเองที่กำลังชี้แจงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลสอกเขาบ้านแตกนะหลังจากคุณตุ๊กตุ่นรจเลขเนี่ยโพสต์เศร้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะคุณโดยนักร้องหนุ่มก็ยอมรับว่าเออเขาเนี่ยทำผิดต่อภรรยาจริงๆ
อา อา ฮะ
สาเหตุเป็นเพราะว่าความรักของเขาที่มีให้กับคุณตุ๊กตุ่นมันจืดจางลงไป
เฮ้
เฮ้ยอ่ะแม้จะไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเขาย้ำตรงนี้นะว่าไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาแต่ตั้มเองก็ยอมรับว่าสถานะสามีภรรยาไม่เหมือนเดิมแล้วพร้อมกับบอกด้วยว่าเพิ่งแยกกับภรรยาได้แค่สามวันค่ะส่วนสถานะระหว่างเขากับคุณตุ๊กตุ่นคงยากที่จะกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมและแม้ว่าจะทำหน้าที่สามีที่ดีไม่ได้แต่ขอทำหน้าที่พ่อที่ดีขอรับเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนค่ะ
ย
แล้วไว้ไว้ไว้เสียงตั้มเนี่ยไว้ฟังตอนค่ำแต่คือมีมีให้ฟังอย่างแน่นอนแต่เนี่ยคือประเด็นทั้งหมดที่ตั้มพูดมาเนี่ยเราสรุปรวบยอดให้แล้วว่าตั้มพูดประมาณนี้นะคุณผู้ชม
อา ใช่ เออ คือ